ครับ มื้อนี้ก็กราบสวัสดีครับ สุผู้สุคน อยู่ดีมีแฮงแล้วครับ มื้อนี้พ้อกันอีกคลิปหนึ่งแล้วครับผม มื้อนี้ก็สิมาเว้าอันเรื่องบุญแจกข้าวครับ มื้อนี้เนาะครับ บุญแจกข้าวแล้วก็สิมาแหล่เอิ้นวิญญาณผู้ที่ว่าแจกข้าวหาไผมากินข้าวนำเนาะครับ มื้อนี้ เพราะบุญแจกข้าวนี่ก็เป็นบุญเกี่ยวกับประเพณีความเชื่อทางบ้านเฮามาแต่โดนนั่นล่ะเนาะครับ ว่าญาติผู้ใหญ่ พ่อแม่พี่น้อง ปู่ย่าตายายตายจากไปเนี่ย เฮ็ดบุญไปหาเพิ่น เพิ่นสิได้ขึ้นสวรรค์ เพิ่นสิได้รับส่วนกุศล หรือว่าเพิ่นสิไปทางใดเนี่ย ก็คือบุญแจกข้าวนี่แหละครับ คืออุทิศส่วนกุศลไปให้ผู้ที่มีมุ้ง มีหมอนเฮ็ดกองบุญกองทาน มื้อบุญโฮมก็ยัง ก็นั่นแหละครับ กับมันบุญประเพณีคนอีสานเนี่ยครับ คือบุญแจกข้าวเนี่ย คือแจกข้าวก็เป็นบุญอุทิศส่วนกุศลนี่แหละครับ ก็มีวันเตรียมงานครับ มีวันรวมญาติ แล้วก็มีวันถวายของสังฆทานให้พระเกษตรครับ เนี่ยคือบุญแจกข้าวเนี่ย เพิ่นก็สิรำลึกถึงกันซุปี บุญแจกข้าวนี่หมายถึงว่า พ่อตายแม่ตายปู่ย่าตายายตายทั้งหมดเนี่ย ก็สิเฮ็ดบุญทำบุญหาเพิ่นว่าบุญแจกข้าวนะครับ การทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้ผู้ตายตามประเพณีคือ 7 มื้อ 50 มื้อ แล้วก็ 100 มื้อครับ คือการทำบุญ 7 มื้อนี่ก็คือช่วงที่กายเอียดนะครับ คือวิญญาณคือเอิ้นกายเอียด ยังวนเวียนอยู่ในโลกมนุษย์ สำหรับผู้ที่ยังบ่ทันได้ตัดสิน หมู่ญาติก็สิมีโอกาสดีครับ ทำบุญไปให้โดยตรงภายใน 7 มื้อ การทำบุญเนี่ย 50 วัน คือช่วงที่กำลัง สำหรับ 50 มื้อเนี่ย คือเพิ่นว่าทำบุญ 50 วันหยังนี่มันต่อครับ ก็ช่วงนี้รอคอยคิวการพิพากษาจากยมราชในยมโลก การทำบุญ 100 วันคือช่วงระหว่าง 50 ถึง 100 วันเนี่ย คือช่วงพิพากษาและส่งไปเกิด เช่น ไปเกิดในนรก ไปยมโลก ไปเป็นมนุษย์ ไปเป็นเปรต ไปเป็นอสุรกาย ไปเป็นสัตว์เดรัจฉาน หรือว่ามีสองอย่าง บอกง่ายๆว่า หลังจาก 100 มื้อทำบุญส่วนกุศลแล้ว ถ้าบุญหลายพอเนี่ย ก็สิถูกส่งไปในต่างๆ นะครับ ส่งไปเกิดเป็นมนุษย์ ส่งไปนรก ส่งไปเทวโลก เทวโลกก็คือจั่งผมบอกว่าเรื่องสวรรค์นะครับ กับนี้ ถ้าบุญหลายเฮ็ด ถ้าเพิ่นเฮ็ดบุญมาก่อนเพิ่นล้มเพิ่นตายไป เพิ่นเฮ็ดมาหลายเนี่ย เพิ่นก็สิได้ขึ้นไปสวรรค์ ชั้นจาตุมราชิกาพุ้นล่ะครับ ชั้นดาวดึงส์ ชั้นดุสิต ชั้นปรนิม ชั้นสูงสุดชั้นที่ 7 พุ้นล่ะ ถ้าเพิ่นเฮ็ดบุญไว้หลาย แล้วก็บวกกับกุศลที่ญาติพี่น้องอยู่ข้างหลัง เฮ็ดบุญกุศล ทำบุญทำทานให้ซุมื้อซุอย่าง ก็สิได้ไปเกิดบนสวรรค์ ก็สิได้หนุนจุนเจือกันไป แต่ว่าดวงวิญญาณนี่ก็เป็นดวงวิญญาณที่อาภัพเด้ครับ เกิดมาก็ตั้งแต่ชีวิตเนี่ย เกิดมาอาภัพแล้วบ่ได้ทำบุญทำทาน แต่ว่าได้มีเป็นคนดีเป็นความดี บ่มีเงินสร้างทรัพย์สร้างสินทรัพย์ พอตายไปปั๊บอาจจะบ่ได้ขึ้นสวรรค์ อาจจะบ่ได้ถูกวิสา อาจจะเป็นวิญญาณเร่ร่อน ก็บ่ทุกข์ยาก อันนี้ถ้า ก็คือว่ามีบุญข้าวสากบุญประดับดินนะครับ ก็พอได้กินในส่วนนี้นะครับ สำหรับผู้ที่อาจจะทำบุญไว้ ได้อิหยังไว้หลายๆ อย่าง ช่วงกับที่ว่าล้มหายตายจากไปแล้ว มีญาติโกโหติกาทำบุญไปหา ทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปหานี่ ก็สิได้บุญเพิ่มขึ้นอีก ก็สิได้ตัดสินว่าไปเกิดหยัง เป็นมนุษย์ไปใช้กรรมอิหยังแน่ ไปเกิดอยู่ในภพใด อยู่ในนรกหรืออยู่ในเทวโลก นี่ก็คือลำการตัดสินครับเนาะ อันนี้เป็นความเชื่อบุญบาป สิ่งที่ความเชื่อของชาวไทยเฮายึดถือกันมานั้น บุญแจกข้าวนี่เป็นบุญแจกข้าวหาผู้หลักผู้ใหญ่ พี่น้องก็คงสิฮู้ซุคนเนาะครับ มื้อทำบุญแจกข้าวเพิ่นก็สิเอิ้นพระมาเทศน์ สมัยซุมื้อสิมีการเอิ้นส่งดวงวิญญาณกันนำนี่ครับ ซุมื้อนี่ บัดนี้ก็สิมาแหล่ทำท่าเป็นพระเอิ้นดวงวิญญาณมาให้ฟังครับ ว่าการบุญแจกข้าวนะ เวลาทำบุญแล้ว พวกญาติโกโหติกายังบ่ทันตายเนี่ย เขาเป็นหยังถึงได้ให้เอิ้นดวงวิญญาณ ได้พระดีๆ ไปเทศน์แหล่ ได้ผู้เสียงดีไปเทศน์ เอิ้นดวงวิญญาณเนี่ยก็ โอ้ ก็ได้ไห้ได้ฮ่ำหากันหมดแล้วครับ นะ ครับ เพิ่นเอิ้นว่าเป็นเทศน์แหล่ เทศน์แหล่สมัยเก่านี่เพิ่นจะเทศน์แหล่เอิ้นส่งดวง หมายถึงว่าเอิ้นดวงวิญญาณมารับส่วนกุศลนะครับ เอิ้นดวงวิญญาณมารับส่วนกุศลที่อยู่ที่พี่น้องทั้งหลายเนี่ยครับ เพิ่นเฮ็ดบุญเฮ็ดทานให้นะครับ บัดนี้ก็เพิ่นก็สินิมนต์พระนิมนต์เจ้านี่แหละครับ มาเทศน์เอิ้นดวงวิญญาณกันนะครับ ก็บางเทื่อได้พระเทศน์แหล่มาก็ได้ไห้ได้ฮ้องนำกันเนาะ และหลายคนก็สิเคยได้พ้อได้เห็นคือกันว่าเพิ่นเทศน์เอิ้นดวงวิญญาณรับโลงรับแหล่กันจั่งใด เอามานี่ก็สิ ก็สิมาแหล่สมมุติเนาะครับเนาะ ว่าอันนี้เป็นงานแจกข้าว เฮาจัดบุญเรียบร้อย มื้อโฮม มื้อรวม มื้อหยัง มื้อนี้ทำบุญแล้ว สิทำบุญแล้วก็สิเอิ้นผู้ที่บ่ล่วงลับไปนี่ มาเอาบุญกุศล เพิ่นสิแหล่วางใด แหล่เอิ้นวิญญาณ สิเริ่มแหล่ให้ฟังเลยนะครับ มื้อนี้ <laughs> หน้าตาบ่ทันนั่นปานใด บัดนี้ พ่อข้อยนี่เอ้ย ยามเจ้าตายไปแล้ว เชื้อไฟเผาย่างจุจีโน อีพ่อ บาดนี้โน เหลือแต่รูปเจ้า เหลือแต่โกศกระดูกเจ้า โอ้ย เมียและลูกเต้าอยู่ทางบ้านในลำเยียง พ่อเอ๋ย บัดปานเพิ่นไปให้ก็ยังฮู้ว่าต้าวมา โอ้ย พ่อ บัดปานเพิ่นไปนาก็ยังฮู้ว่าต้าวของ มาดว่าดวงวิญญาณเจ้าจักสิไปดงดาวทางใดมิดจีหลี พ่อเอ้ย แม่เอ้ย พร้อมลูกหลาน คอยมื้อนั้นมื้อนี้ แม่นคอยแล้วกะเป๋าได้ เห็นแต่หน้าน้องอ้ายจักพอไปทางใดดี ค่ำแลงมาคือมิดโลดคิดนำบ่มีแล้ว จักแม่นไปอยู่ไสแล้วบ่เห็น บ่เห็นไงสร้างมาปะเมียและลูกไว้ให้ไทบ้านเพิ่นนั่งมอง และเดี๋ยวนี้ ควันธูปนั่นมันค่อยๆ จางหาย เห็นน้ำตาเทียนไหล มอดบาลายเอ้ยสูญสิ้น คือจั่งดวงวิญญาณเจ้า โอ้ย คือยังเจ้ายังเป็นห่วงเนาะอีพ่อเอ้ย ปัญหายังทั้งปวง บ่ทันเสร็จเรียบร้อย คันโตเจ้าว่าด่วนตาย และเสียงกลองดังตึงตึงทางวัดแล้วเมินเฉย ตั้งแต่ก่อนโอ้ย เจ้าเคยไปจังหันหมู่เพิ่นเที่ยวมาเอิ้น และยามเจ้าตายไปแล้วบ่คืนมา หาลูกอ่อน อาทิตย์จรลับขอบฟ้าวันหน้ากะหุงมา ละเจ้าไปหาฝูงเพื่อนทางใดให้เฝ้าแน่ ดาวและเดือนนั้นนะมาลงลับเข้าสู่เมรุอีกวันลงกะคงเห็นไข่แสงดอกหุงมาข่าวจา บาดว่าดวงวิญญาณอีพ่อ อีพ่อเจ้าละยามเจ้าตายไปแล้ว ไปเลยเลยโลดบ่ลำคือ บ่คิดนำลูกอยู่บ้านหลานน้อยและจมหา พ่อแม่พี่น้องพร้อมลูกหลานและเพิ่นคิดฮอดเจ้าหลายแทบสิเป็นพวงบ้าให้หาอยู่ทุกวันศีล คันได้ยินเสียงเจ้าหัวหลานหลานได้กล่าวอ้อนวานเอิ้นว่าพ่อเอ้ย ว่ามาเด้อ ว่ามาเด้อดวงวิญญาณพ่อข้อยนี่เอ้ย โอ้ย เจ้ามา มาท่อนเจ้าคำลานอน คอยเจ้าฟ้าวตื่น ให้เจ้าฟื้นลุกขึ้น มาทาแป้งมาแต่งโต มาแต่งโตโกโก้ขึ้นไปนั่งเทิงเวหา ไปเบิ่งฝูงเทวาอยู่สวรรค์วิมานกว้าง ละให้เจ้ามาเอาท่อนมีทั้งหมอนพร้อมสาดเสื่อมีทั้งโต๊ะเนาะแต่งไว้ มีทั้งผ้าดอกมีไหมละแม่พ่อเออ และลูกหลานเพิ่นได้ตกน้องแต่งไว้ทุกสิ่งอย่างมีหมด พี่น้องใจเลิศพดได้นั่งรอคอยเจ้า และพี่น้องเฮาก็มาพร้อมเตรียมน้ำหอมไปส่งโกศ คนคงละลายลายได้มาเฝ้าว่าฮ่วมบุญ ว่ามาเด้อ ว่ามาเด้อละว่าเด้อดวงวิญญาณคุณพ่อเอ๋ย ให้เจ้าหนอมากินข้าวในพาเพล ลูกเมียเจ้าได้ตกแต่ง มีทั้งแกงอ่อมคั่วขนมต้มคู่สู่แนว มีทั้งปลาป่นปิ้งผสมจ้ำบะแก้วบอง ละมื้อนี้ญาติพี่น้องเพิ่นได้แต่งกองผลา ส่งไปหาดวงวิญญาณให้อยู่สุขสบายว่างว่ามาเด้อ ว่ามาเด้อ มาเอาบุญไปจ้างโยมพี่บ้านท่านผู้ใหญ่ จ้างให้เพิ่นพาไปเมืองวิมานผ่านฟ้าไว้คอยท่าเบิ่งดาว ละคิดเห็นเด้อ คิดเห็นเขาก่อนกี้ เจ้ายังอยู่นอเป็นคน อีพ่อเคยอาศัยแพงฮักต่อกันละพ้องมวย ละเคยในอาสาช่วยการงาน เจ้ายังได้สร้างก่อ ค่ำแลงมากินปลาฮ่วมถ้วย กินกล้วยว่าฮ่วมเครือ ตั้งแต่นี้ไปหนอ ไปหน้าบ่มีมื้อสิกลับมา คืนมาพ้ออีกคือเก่าพ่อเอ้ย เอ้ย ไผก็มี แต่ว่าคิดฮอดเจ้าบ่มีมื้อว่าสิ้น และมื้อญาติพี่น้องเพิ่นได้แต่งขอพาเพล เคนพระสงฆ์ท่านมอบปิ่นไปถึงเจ้าว่ามาเด้อ เด้อ เด้อ ละว่ามาเด้อ ให้เจ้าหนอมากินข้าวหวาน หวานข้าวได้มอบส่ง ละเพิ่นเลี้ยงมาพอแล้ว ให้เจ้านั่งลงกินเด้อพ่อเด้อ ละเพิ่นมาเลี้ยงแล้ว ให้เจ้านั่งลงกินเด้อพ่อเด้อ ผลผลาลูกเมียมายก ได้แต่งมาพาตั้ง และมีพงบ้านเมืองพร้อมทั้งปัจจัยเงินทอง ลูกเมียญาติพี่น้องได้มอบส่ง เอาไปเป็นค่าจ้างทางขึ้นสู่สวรรค์ อีกอันหนึ่งมีไปหมดตลอดสิ้นของเจ้ามักแต่งทานหา ผ้าไหมคำดอกเพวา ดอกเครื่องไทยทานพร้อม และมีทั้งปราสาทเผิ้งทำเป็นอัฐเรือนหออีพ่อเอ้ย ให้เจ้ามารอรับอย่าสะดุนนานสา ย ละโยมมวลลูกหลานคิดเห็นหน้า อนิจจังสังขารา ไตรภพฟ้ามันบ่เที่ยงพ่อเอ้ย เอ้ย มาฮอดแล้วอย่าใจคอยใจเงียง ทำสติให้เที่ยงมั่น สัญญาตั้งว่าต่อบุญ ละคันมีชาติหน้าพุ้นให้เจ้าต่อตามติดเด้อพ่อเด้อ บังสุกุลโภชนัง ให้เกิดผลหนอหนุนช่วย ละคอยอำนวยความสุขให้ดวงวิญญาณของเจ้าให้สุขยิ่ง คุณพ่อตาแม่ยายลูกเมียเราอยู่พี้ ตนเจ้าอย่าห่วงหา กองปราสาทเผิ้งนี่นาถวายดอกเณรเทน ขอให้เป็นอานิสงส์ส่งไปหนอนำก้น ละขอให้หนีไปพ้นอบายภพทั้งสี่ จงมีสุขลื่นล้นเหลือพ้นลื่นประมาณ บุญที่รับวันนี้บารมีเกื้อก่อมารับเอาซาเด้อพ่อ บุญกุศลต่อตั้งอยู่ท่าอยู่ทางบ้านมารับเอา ว่ามาเด้อ ละว่ามาเด้อดวงวิญญาณคุณพ่อ ให้เจ้ามากินข้าวหวานข้าวที่จัดแต่ง ละมีทั้งแกงอ่อมคั่วขนมต้มคู่สุแนว คันเจ้ามาฮอดแล้วให้เจ้านั่งลงกินซาท่อนเด้อ คันว่าญาติพี่น้องนั้นแต่งเค็ม ขอให้เจ้านี่ดื่มน้ำ ละคันแม่นจางให้เจ้าเอาเกลือเติม กินข้าวแล้วก็อย่าลืม อย่าสะลืมดื่มน้ำซาแล้วจั่งค่อยไป ละห่วงหลายเด้ โอ้ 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 โอ้ย ห่วงหลายเด้ เคยเห็นโตเคยเห็นหน้า ค่ำแลงมาคือเจ้าสิโค้งอวยพ่อเอ้ย เคยตักบวยหัวแมงน้ำ เคยกินข้าวว่าฮ่วมพา ละจั่งว่ามาบัดนี้เจ้าไปอยู่ทางใดพ่อเอ้ย ทั้งลูกเมียญาติพี่น้อง เพิ่นไปจังหันอยู่วัดวาบ่เคยเว้น ละเคยกินบ่นอข้าว เคยได้เห็นบ่เด้นอ ละลูกเมียญาติพี่น้องมาคึดฮอดตั้งแต่เจ้าย้านบ่มีข้าวว่าอยู่กิน และอยู่กับดินกินกับหญ้า ฝนตกมาหัวลมปั่นเสียงฟ้าฮ้องตึงตัง จักไปลี้อยู่วางใด ว่ามาเด้อ มาฮอดไฮ่อย่ามัวสนกอหญ้า มาฮอดนาอย่ามัวสนกอข้าว มาฮอดโพนกะเดา ให้เจ้านั่งลงกินเด้อ พ่อเด้อ โอ้ย เงินและทองลูกเมียญาติพี่น้อง ญาติพี่น้องมาทานให้ละมวลปัจจัยเพิ่นกำวาน พร้อมวัตถุไทยทานอันเป็นของทุกทุงสิ่งสิ่งสิ้น ทวินให้ดอกใส่มือ พ่อเอ้ย เงินและทองให้เจ้าเอาไปซื้อจ้างขึ้นอยู่เทิงสวรรค์เด้อพ่อเด้อ มวลแผ่พันนาพรตู้มอนเป็นของใช้ และให้เป็นของมีค่าเป็นบุญแท้สภาพ ให้เป็นของทิพย์ล้วนอย่าสูญสิ้นว่าขาดเป็น ศีลและทานอย่าได้เว้นอบายสี ให้หนีไกลเด้อพ่อเด้อ ชาติต่อไปคันมีจริงวัฏวนคือหมุนปีน ว่าสาธุเด้อ ชาติที่มีภายหน้า อนาคตชาติใหม่พ่อเอ้ย ให้ได้มาพบพ่อ ได้มาร่วมฮ่วมกุศล สำหรับชาตินี้นั้นเฮาได้ฮ่วมกุศลกก อีพ่อเอ้ย พญากำได้ย่อยก จากไปนอไกลแล้ว ว่าสาธุ สาธุ สาธุเด้อ ขอให้มีญาณแก้วมารับเอาดวงวิญญาณของอีพ่อ มาเอาเจ้านอไปส่งขึ้นสวรรค์โยงโยงนอสันฟ้า แม่นอยู่สูงอย่ามีเศร้า แม่นเก่ามองใสห้อง โอ้ โอ้ ย นั่นละนะ นี่แหละครับ เพิ่นเป็นกลอนเอิ้นส่งดวงวิญญาณ แล้วไปก็ฟ้าวไป <laughs> เวลาก็คักเนาะ ยาวแค่เลย เฮ็ดคลิปเพิ่นแต่ละคลิป เอา คลิปนี้ก็จบเรื่องบุญแจกข้าวและเอิ้นดวงวิญญาณมากินข้าวส่ำนี้ครับ กราบสวัสดีทุกคนครับ มีแต่ความสุขความแข็งแรง ร่ำรวยร่ำรวย สุขุทุกคน อย่าเจ็บอย่าจนครับ